วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการหาตำแหน่งเกล็ดนะคะ ในกรณีที่กางเกงมีกระเป๋านะคะ กางเกงมีกระเป๋าเราจะหาตำแหน่งเกล็ดอย่างไร กางเกงตัวนี้ไม่มีเกล็ดนะคะ ไม่มีเกล็ด เราจะเก็บเอวเข้า เราจะเก็บที่กลางหลังแล้วเราก็จะเพิ่มเกล็ดด้วยนะคะ แต่เราจะมาแนะนำเฉพาะวิธีการหาจุดเกล็ดเนาะ จุดหายังไงนะคะ มาดูกันนะ เราก็จะแบ่งนะคะ แบ่งครึ่งของความกว้างของปากกระเป๋า5 นิ้วนะคะ เราก็อยู่ที่2 นิ้วครึ่งแบบนี้นะคะ พอ2 นิ้วครึ่งปุ๊บเราจะตั้งฉากนะคะ ตั้งฉากที่ขอบนี้เลย แบบนี้นะคะ พอเราขีดข้างบนได้แล้วเราก็ติ๊ก เอามือติ๊กไปข้างล่างแบบนี้ พอเราติ๊กลงมาข้างล่างเสร็จนะคะ เราจะเย็บเท่าไหร่เราก็จับขึ้นมาเลย แนะนำมือใหม่นะคะ หากว่ายังไม่รู้ว่าเราจะเริ่มหาจุดเกล็ดอย่างไรนะคะ ใช้วิธีนี้ แบบนี้ นะคะ นี่ก็จะเป็นการเก็บเอวเข้าได้อีกวิธีหนึ่งด้วยนะ เพื่อน ถ้าหากว่าเราเก็บกลางหลังมากเกินไป เราก็กระจายมาที่เกล็ดด้วย หรือไม่ก็ที่ตะเข็บข้างนะคะ ช่วยกันนะคะ หลายๆที่จนให้ ตำแหน่งที่เราจะเก็บเอวตรงเนี้ย 4 นิ้ว 5 นิ้วอะไรตรงเนี้ยเข้าเนี่ยให้มันหายไป ในจุดต่างๆนะคะ ตะเข็บข้างเกล็ดกลางหลัง ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เก็บเกล็ดที่ปากกระเป๋านะคะ วิธีการหาเกล็ดนะคะ อันนี้เป็นการเก็บเอวเข้า แต่ไม่ได้ทำวิธีการเก็บเอวให้ดูนะ ทำวิธีการหาจุดเกล็ดเฉยๆนะคะ มีเท่านี้นะจ๊ะ